มีสิทธิ์ด้วยเหรอ แพทวงเคลียร์ ช็อก พนักงานโรงแรมเปิดประตูห้องกลางดึกอ้างมาเช็คแอร์ โดนเปิดประตูห้องกลางดึก ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับนักร้องเสียงดี แพทรันนภัทรหรือแพทวงเคลียร์ เมื่อเจ้าตัวถึงกับต้องถามหาความปลอดภัย หลังเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดพิษณุโลกและได้เช็คอินโรงแรมแห่งหนึ่งแต่จู่ๆกลับมีพนักงานโรงแรมถือวิสาสะใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้ามากลางดึกโดยไม่ได้รับอนุญาต อ้างว่ามาเช็คแอร์ ซึ่งตอนนั้นตนกำลังแต่งตัวอยู่ โดยสาวแพทต้องออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่า โรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดประตูเข้ามาในห้องพักลูกค้าหรอคะ แพทแต่งตัวอยู่เมื่อคืนมีผู้ชายเปิดเข้ามาค่ะ เมื่อคืนเวลาประมาณสี่ทุ่ม แพทอยู่ในห้องคนเดียวกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องโรงแรม เตรียมตัวจะออกไปโชว์ มีผู้ชายใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้ามาในห้อง แพทตกใจมากตะโกนเสียงดัง ผู้ชายคนนั้นพูดว่าขอโทษครับแล้วปิดประตู สักพักมีคนโทรขึ้นมาบนห้องบอกว่าขอโทษครับผมเห็นว่าแอร์ไม่ติดเลยจะเข้ามาดู งงๆแล้ววางสายไป ใช่ค่ะแพทไม่ได้เปิดแอร์เพราะอากาศค่อนข้างเย็น และโรงแรมปกติมีมอนิเตอร์ดูด้วยเหรอคะ ห้องไหนเปิดไม่เปิดแอร์ แต่คิดแล้วคิดอีกมันก็ไม่มีเหตุผลสมควรไหนเลยที่ทางโรงแรมจะมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องที่ลูกค้าเช็คอินเข้าพักแล้ว มันอันตรายมากนะ ยิ่งสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวนอนคนเดียว ห้องนี้ไม่มีสายยูล็อกด้วยนะผู้จัดการวงลงไปถามรายละเอียดและการ์ดของห้องแพทเพิ่มอีกใบเพราะทีแรกให้มาใบเดียว ปกติเราควรได้ห้องละสองใบไหมคะ ทางโรงแรมให้การ์ดมาโดยไม่มีการสแกนอะไรเพิ่มเติม เหมือนกับว่ามีการเตรียมอีกใบไว้อยู่แล้วของห้องนี้ ซึ่งก็แปลกอีกเมื่อคืนแพทไม่ได้ไปโรงแรมเพราะโชคดีว่าไปจังหวัดที่มีน้องอยู่เลยโทรเรียกขอให้น้องมาช่วยนอนเป็นเพื่อน และเช้านี้ออกเดินทางเช้ามาก ถ้าเปลี่ยนโรงแรมอาจจะยิ่งต้องนอนดึก แต่เป็นการนอนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดคืน มีเหตุผลไหนที่มีน้ำหนักมากพอที่โรงแรมจะควรเปิดเข้ามาในห้องที่มีลูกค้าเช็คอินแล้วหรอคะ ต่อให้กรณีลูกค้าไม่อยู่ห้อง ก็มีทรัพย์สินอยู่ในห้องไหมคะ และนี่แพทกำลังแต่งตัวอยู่มันหนักหนาเหมือนกันเนาะและเมื่อคืนจริงๆห้องพี่นักกองก็ไม่ได้เปิดแอร์เหมือนกัน ก็ไม่มีใครเปิดเข้าไปนะ